ทักทายสบายดีพี่น้องเบิร์ดสุภูทุกคน เมื่อคืนนี้ฝนตกเบิดคืนพี่น้องเอ้ย ฝนตกเบิดคืนเมื่อคืนนี้แปลกฝนมาจากไหนเนาะ สบายดีตอนเช้าเช้าพี่น้องมันสองแม่ลูกเพิ่น เฮ็ดกับข้าวพี่น้องเอ้ยน้องนัทเข้าครัวอีกแล้วมื้อนี้ นะ เข้าครัวเฮ็ดกับข้าว เนาะ ไปนอนเพิ่นไปตลาดมาไหมไปเบิ่งกับข้าวเพิ่นมีหยังแหน่ โธ่ นี่
ข้าวเปียกข้าวเปียกมื้อนี้
กินข้าวเปียก นี่พี่น้อง
เมนูเปียก
ข้าวเปียกญวน ลูกชิ้นนี่แท้ของพอน่ะ
ก็ได้ก็ได้เลือกเอาเลย
เอา
หลายคือกันเบิด
ปรุงใส่
ของ
ใส่หยังแหน่
เผ็ด
ปรุงถ้วยหนึ่งก็เอา อันนี้หอมเจียว
เนาะมันจังบ่
หอมเจียวเออ เฮ้ยพริกเผาพริกเผา ใส่อีกบ่เนี่ย ต้นหอม นี่ แล้วอีกอันนี้กระเทียมเจียวเอ้ยหอมเจียว หอมเจียวกระเทียมเจียว เนี่ย ผักกับพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนฮ้อน
ผักกับ นี่ บ้านหลังนี้ขาดผักบ่ได้พี่น้องเอากระเทียมเจียวใส่ นี่พี่น้อง
ใส่ถุง
มามามา
ตัวไหนก็ได้เอาเลย
เออ
เอาปรุงเลยไม่น้อยเอาจอง
อืม
พริกเผา เผาเองอันนี้กะปิบ่
เผ็ด มะนาวเลย
กินหลายเด้อนี่นะ
ใส่บักนาวอีก
มะนาวมา
เออ
ใส่มะนาวนะ
เอาบักนาวใส่ น้ำปลา บ่ใส่ขนอหลายดิใส่ขนอพอปวดขาเลย
บ่ได้ใส่หลาย
เป็นตาแซ่บของเราอยู่พี่น้องเอ้ย
ตรอง
จ้า
พี่น้อง
ชุดละลาย
กระดูกหมู ลูกชิ้น
กระดูกหมูได้
กระดูกหมูอ่อนลูกชิ้นพี่น้อง มาของแม่น้อยทางนี้ แม่น้อยคือจืดแท้ เป็นจังได
หมักแบบนี้จะตาย
มาเลยพี่น้องนี่ของพ่อหวันจังได๋สิปรุง นี่
เข้าครัวมื้อนี้มาพี่น้องมา
เอาหยัง
เป็นจังได
ครับ บ่เผ็ดว่ะ
เนาะเอาหมูเผ็ดได้ไหม
บ่เผ็ดเนาะ พัดเอาหมูเผ็ดก่อนหมูทั่วเด้ หมักถั่วพี่น้องเอ้ยหมักถั่วนั่น
เด้หมักถั่ว จิ้มกะปิ
อืม
แซ่บบ่
ครับครับ เฮ็ดเองใครแน่ อันนั้นคำชื่อเขา50,000บ่ได้เงินเนาะ
แม่นบ่
น้อยวันเนาะ
เปียกยวน มาเลยพี่น้องเด้อกินนำกันพี่น้องเอ้ย เนี่ย สามถ้วยสามคน กับเปียกยวนเป็นหยังนี่น้องนัดใส่นี่ อ๋อซอสมะเขืออ๋อซอสพริก
ซอสพริก
มาเดี๋ยวพอวันปรุงของพ่อวันก่อน
อื้อหือ
มาพี่น้องมา
มูลค่าเนาะ
ปรุงเครื่องก่อนมา
มาพี่น้องเด้อ มันก็เปียกน้ำกันจักแซ่บ
จ้า
เบิ่งอ๋อตัวใหญ่แต่กินเบิดบ่นี่
โอ้โห
พอดีเบิดหมอเลยขอถอน้ำออกขอถอน้ำใส่
นี่
มือสั่นพี่น้องเอ้ย
นี่หอม
บัวละพาบัวละพามากินหน่อยแซ่บ
อันนี้หอมเจียว
ผักขาวทองบัวละพาโอ้ย
พริกเผา พริกเผาต้องใส่ครบสูตรนี่พริกเผา
มันจังแซ่บ
น้ำปลาพอดีบ่น้ำปลาใส่บ่
แล้วแต่หมักเค็มกัน
เนาะน้ำปลาได้หนึ่ง
ใส่หมักนาวเด้
น้ำเบิดอ่ะ
เดี๋ยวขอไปเอา
เอาว่าไง น้ำตาลบ่ต้อง ผ่าน
ผสมหวานอยู่บ่ ตากแล้วบ่สมหวาน
น้ำมาลงมา
ต้องแต่มะนาวเนาะบัดนี้ มียำ นั่งนัดดอกกัน
ใส่วัดหอม
โดดที่ได้ เอาไว้ยังเฮ้ย
อ่ะพริกเจียว
บ่พอเราไปเห็ดอีกได้
เจียวก็ใส่วัดซะนี่ฮะ
ไว้ดีๆได้มั้งนะ
อืมใส่ไปใส่ แม่เห็นหน่อยโพด เดียว
เขาดีเลยนะกาบเดียวลูกเลย
พอดีแล้วพอดีแล้ว เอาไปให้สมบัติ
เนาะเห็ดลายกับมันน่ะนะ
นี่พักบาท
เส้นเปลือง มันเหลือแล้วมันก็เห็ดหัวเนาะอยู่
มักนาวพี่น้อง
เสร็จแห้งเลยเด้อ
เอาบอก
นี่เลยนี่
ไปเอาทานใส่เดี๋ยวเพิ่นพอสิปลาทูเลย
เดี๋ยวมันยังลุกอยู่จังวะเอาหนึ่งไว้เด้อปลาทูเด้อ
ทำมา
หนึ่งเอาไปย่างกินเลย เนาะ
ก็ได้อย่างนี้
บุรพาแซ่บ
ฝนตกแห้งแล้วขึ้น
อืม
ก็เดี๋ยวฝนตกแห้งเนาะ
อืมครับ มีอะไรเพื่อน หมูนะเฮ้ย
อืม โอ้โห
เพิ่นหลายชิ้นแน่นอนนางนับเพิ่นหลายชิ้นแล้วเนาะ เออเนาะ
สามชิ้นของเจ้าสองชิ้น
อ้าโต ชิ้นเดียวได้ อ๋อสองชิ้นโอเคแล้วซะโอ้ย
สอง คนละสอง ตอนบักใหญ่ของข่อยตอนน้อยเลย
อืม
มันบอกว่ากินมันก็หลาย เขามีกระดูกขนาดนั้น
หมูน้ำนั่งบ่ซื้อเลย
อืม
100 บาท
อาหารเบาๆไปหน่อย
บ่อยากเข้าเนาะ เบื่อกับข้าว อืม บ่ละพาน้ำนั้น เบื่อ เอาซื้อ2,000 กีบพอก่อนบ่เนาะ
หลายเนาะพอกินให้เบิดคาบหนึ่งก็พอ
อืม
เนี่ยไปนอนตรงนั้นรับแล้ว ตำแหน่ง ไม่ใช่รับแล้ว
อืม
มาแต่สอง
ให้มาแต่เช้าๆแม่น้อยเขาก็
มาส่งแม่พนาสงสารยังอยากถือข้ามือละหันนะ
ฮะ แม่ว่าจังไดก็
เอาไหม
เอา เงียบแต่เสียงเพิ่น
นอนเหรอ
บ่ได้ยิน
นอนเหรอวะ
หือ มือให้มันเฒ่าบ่ ข้ามมือเล่น อากาศก็ร้อนเอ้าพี่น้องไอ้ฝนสิตก แซ่บอยู่
อืม
พักไว้พักเลย
แซ่บบ่
นอนแล้ว
น้ำซุปเป็นแค่ไหนเนาะไอ้วันเนาะ
อืม
มันได้ก็ย่างมันได้ก็ทอดอยู่ บุรพาละเอาบ่
เอาอยู่แบบไหนผักนะ
ก็นะ
บุรพา
กินลูกกิน
เขาท้องจะเป็นยา
ข้าวท้องก็แซ่บ
ว่า
อืม ผัดลมมาเปิดก่อน
มันเย็นอยู่เลย
อืมต้มเนี่ยมัน ห่อนมัน
เย็นอยู่บ่ ฮ้อนแห้งเลยค่อย ไข่แมวนำ ขอยกินขิงเพราะข่อยฮ้อน
นั่นบ่
ก็เสียบไว้หนึ่ง
เป็นใช่ปะ
ไปใส่ลาบเลยใส่กระทูนะ
ไปงอมือนี่บ่แขกเอาอันนั้นมาให้
ลุงเคนดีใจแฮง มันคือดีห่าง
หลายเด้อ
<laughs> ให้ไม่ถามแล้วนะเอาไปให้ไม่ถามนะ ให้อีแม่นั่นเลยรู้สึกเขาเปียกคนนะ กินเพอก้อนเลย
เพิ่นซื้อกินได้เพิ่นก็ อันน่ะ30,000ผู้ละถ้วยนึง
ก็ปากเรื่องเนาะ
เราคนเดียวเราเห็นแต่ขี้ข้าน
อ๋อลูกเงินมาให้บ่ เดี๋ยวนะลูกเอาเงินมาให้บ่วะ
แม่นเนาะ
เนาะ
ก๋วยจั๊บญวน
เผ็ดแห้งอะไรพี่น้องไอ้ค่อยผัด พี่แต่ไม่ได้สดน้ำลาย พี่แห้ง
ว่าเขาให้น้ำเขาโผล่เสียเนาะ
อืมเหลือมือครับ
เห็นแม่หมูน่ะ
กระดูกอ่อน
ใช่ไหม
หมูน้อยสิได้แซ่บ อืม ก็อยู่
นี่น้อยแซ่บบ่ เผ็ด ทั้งห้อนทั้งเผ็ดคอยนะ พอดีเลยล่ะไม่เผ็ดจำเนียงเนาะ
เบิดเหมาะ โมเรือเอก
เขาสามคนพอดีเลยจำเนียง
อืม
มันยุบเติมยุบเติมนะอีอ้นนะ มันซื้ออ้นคือกันเลยนะมันขายของ
ขายยัง
ขายหมูเหรอ
อยู่หมองไหนเดี๋ยว
อันแถวนาครับป้าเด็กเลย ป้าเด็กอีจะจ่อยเด้นั่นแหละเสื่องหน้ากันเลยแหละ เดินนางเดินขึ้นเดินขึ้นไปซื้อแถวหนามาเด้อ
อืม
ขายเป๊ะๆ แม่ห้อยซื้อ รถ ผู้นั่นผู้นั่นเด้
ทำก็หัว
โอ้ เราถ่ายคลิปได้สิรู้จักรถ มันโห่ข่อยรถ มันน่ะ ถ่ายทองไปแนะนำให้มันโห่ มาซื้อเที่ยวหน้ามันจะได้
อืมโอ้ ทำกลายเป็นน้อง เจ้า กระดูกได้ครับนะ
คือมันมีแต่คนเยอะตัว
อืม
อืมแซ่บฮะ มันน้ำแซ่บ พี่คอยกระดาษจุด
เราบอกใหญ่ ก็ได้ใหญ่เนาะ
ซีนลายนำได้ ทานอีกแล้วซีนน้อยหน่อย เว้ากับบ่ม่วนแม่ก็บ่ซื้อน้ำเลย แถมมันก็บ่แถม เว้ากับบ่ม่วนโอ้ยบ่ซื้อน้ำ เผ็ด น้ำแห้งเดือดของเจ้า
บ่เผ็ดอ่ะ
อยากกินเสร็จของลายมือ
ที่แรกไว้ต้มที่บ้านจริงๆเนาะ แล้วมาต้มกินเป็ดต้มครึ่ง กาเป็ดในกระดาษ
เออได้อบไปเช้ามานั่น มาใส่เย็นไว้เด้อ เอาเข้าตู้เย็นเอาถุงยางมัดๆเอาไว้
กระดาษมาตัดต้นใหม่ก็เลยขาเป็ดให้กิน
เลี้ยงเป็ดเนาะ เอาแล้วมันห่อนแห้งใจข่อยเนี่ย
นะ
เบิ่งให้วันก่อนพี่น้อง เอา ลาซะพอวันเอ้ย
ลาความพี่น้อง
เห็นฮอดลูกสาว
สบายดีสบายดีบ๊ายบาย
ลาไปก่อนจ้าทุกคน